รายการนี้จะทำขึ้นด้วยความพึงพอใจของผมเอง หากมีข้อมูลใดผิดพลาดท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะครับ ผมจะชื่อในเกมว่า SSTfoxide เป็นผู้เล่น Azur Lane ที่ เล่นมาตั้งแต่ตอนที่ช่วงเซิร์ฟ Global เพิ่งเปิด ทีนี้ไอรายการถามตอบเนี่ยมันจัดขึ้นมาเพราะว่าผมว่างจัดขึ้นมาเพราะว่าผมอยากจะที่จะแบบ ทำให้เวลาว่างของตัวเองมันดูมีอะไรทำบ้าง นะผมก็เลยจัดเป็นเหมือนกับ โพสต์ให้คนมาพิมพ์คำถามลงไปในคอมเมนต์แล้วผมก็จะมาทำคลิปตอบให้ ในประมาณ วันหรือ2วันหลังจากนั้น เอาละทีนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะ ก็เป็นปกติทั่วไปก็ไม่ได้มีคำถามถามเข้ามาเยอะเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปคำถามเลยแล้วกันนะ เฮ้ย คำถามข้อที่1เนี่ย ผมก็ตอบไม่ได้ละ โอ้อนาคตช่อง YouTube ช่องนี้คงต้องปิดแล้วมั้งเนี่ยแค่คำถามข้อแรกยังตอบไม่ได้เลย ขอวิธีการขยี้เรือหน่อยครับ ขยี้ ไงอ่ะ ผมขยี้เรือไม่เป็นหรอกครับแต่ถ้าขย่มเรือได้ขอให้บอกเลข6หลักติดต่อได้หลังไมค์ เอาละไหนลองจั่วคำถามข้อที่2ขึ้นมาสิ ขอวิธีสุ่มให้ได้ตัวละครที่ต้องการหน่อยครับ โอ้โหถ้าบนโลกนี้มีวิธีแบบนั้นนะ ผมว่ามันก็ไม่มีใครเล่นเกมกาชาแบบ เติมชิบหายไวป่วงแล้วแหละ วิธีการเดียวที่น่าจะทำได้สำหรับเกมนี้นะฮะก็คือดองคิวครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้ว่า คนที่แบบเล่นมานานอย่างผมเนี่ยผมยังกลัวเลยที่ว่าสุ่มตัวที่ต้องการไม่ได้แล้วผมดองไว้เท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหมผมมีอยู่ 2,000 กว่าเนี่ย คือมันเคยมีประสบการณ์อยู่อีเวนต์หนึ่งที่ว่าผมหมดไป600 กว่าๆแล้วตัวหนึ่งเพิ่งออกอ่ะหลังจากนั้นอ่ะ ผมเลิกเลยไอ้นิสัยต่อเรือนอกอีเวนต์อะ ต่อเรือแค่เฉพาะในช่วงเวลาที่แบบมันควรจะต่ออ่ะ ฮะ กับทำ quest ที่ว่ามันได้คิวเพิ่มวันละ3เรื่อยๆ ผมก็ทำมาโดยตลอดจนตอนนี้ก็มีอยู่ 2,000 กว่าคิวอะเพราะว่าอีเวนต์ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเกลือ ก็โอเคเนาะเคลียร์เนาะสำหรับคำถามนี้ งั้นผมก็จะหยิบคำถามอันต่อไปนะ อยากได้วิธีหาแปลนเกียร์ลุง PR4 ไวๆครับ คำถามเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณเอาไปถามคอมมูของฝรั่งอะ คำตอบแรกที่คุณจะได้อะก็คือตั้งนาฬิกาปลุก เฮ้ยมันเรื่องจริง ผมไม่ได้โกหกเลย มันเคยมีคนถามมาแล้ว แล้วทุกคนแม่งพร้อมใจตอบกันหมดเลยว่าแม่งแค่ตั้งนาฬิกาปลุก แต่ที่เนี้ยผมรู้จักคนหนึ่งที่เขา ผมคุยกับเขาล่าสุดน่าจะตอนเดือนกุมภาพันธ์มั้ง คือตอนนั้นอ่ะ ผมยังไม่ได้เทนไลเลยสักลำเว้ย แต่ว่าเขาอ่ะได้2ลำครึ่งละ ทีนี้อ่ะ เทคนิคที่เขาบอกมาก็คือ spam Q ทีเนี้ย หลายๆคนก็จะสงสัยแหละ spam Q คืออะไรวะ กด Q รัวๆเหรอ ผมขอยุบไอการอธิบายเรื่อง spam Q เนี่ยไปพร้อมกับคำถามข้อถัดไปนะครับ เอาละ ทีนี้คำถามข้อถัดไป มีสาระที่สุดตั้งแต่ถามมาในวันนี้ละ และน่าจะเป็นข้อสุดท้ายด้วย ขอวิธีหาแปลนมหาราชเอเกียแบบง่ายๆไม่เปลืองของเยอะ เอาละ ไอ้ข้อเนี่ย ผมรู้จักคนคนหนึ่งที่เขา ทำไอเรือวิจัย PR4 เสร็จเร็วมากๆ อยากรู้ไหมครับว่าเขาใช้วิธีการไหน อันนี้คือคำเตือนจากผมนะครับ อย่าหาทำ เอาละทีเนี้ยผมก็ทักกลับไปหาเขานะฮะ ช่วงนี้เขาก็ดูชีวิตมีความสุขดีคิวฟื้นฟู เดี๋ยวเรากลับมาต่อด้วยประเด็นหลักของเราเลยดีกว่า เอาละพูดถึงการหาแปลนก็ต้องพูดถึงระบบ research คือระบบ research ของเกม Azur Lane อะเดี๋ยวผมจะขอตัดภาพจากวิกิมาเลยแล้วกันนะเพราะผมขี้เกียจพิมพ์ ระบบ research ก็จะมีตามนี้เนาะ ถ้าเรานับก็จะนับได้ทั้งหมด 8 ประเภท ทีเนี้ยผมจะแบ่งแยกออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ประเภทที่ 1 ที่ผมลากด้วยเส้นสีแดงนะฮะ เวลาที่เรา research มันจะมีมุมบนซ้ายเป็นสีแดง ประเภทเนี่ยคือจะวิจัยแล้วได้แปลนเรือ สิ่งประเภทหนึ่งที่ผมลากด้วยเส้นสีม่วงอะมุมบนซ้ายมันจะเป็นสีน้ำเงิน ประเภทนี้คือวิจัยแล้วจะไม่ได้แปลนเรือ ในหัวข้อที่แล้วนะฮะที่ คนที่เขาได้เทนไลหลายๆลำเขาบอกให้ spam Q เขาหมายถึง spam research ตัว Q เนี่ยแหละ ทีนี้ ระบบ research เราก็จะมาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยก็คือตัว B ตัว B นี่คือ Data Analysis มันเกิดจากการที่เราจะต้องปลดล็อกเงื่อนไขที่ว่าจะต้องลงไปเล่นตามด่านต่างๆที่เขากำหนด ไอ้ตัวเนี้ย มันคนส่วนใหญ่จะไม่ทำกันเพราะว่า วิจัยตั้งหลายชั่วโมงอ่ะ แถมยังต้องไปลงด่านด้วย ใครมันจะทำวะ เอาละ ทีนี้มาอันต่อไปนะฮะ อันต่อไปคือตัว C Basic Research Basic Research นี่จะไม่เสียอะไรเลย เป็นวิจัยเดียวที่ไม่เสียอะไรเลย แล้วก็มีโอกาสได้แปลนเรือ ส่วนข้อเสียของมันก็คือมันค่อนข้างที่จะกินระยะเวลานานนะครับ ทำให้ของรางวัลที่ได้อะมันไม่คุ้มค่ากัน ต่อไปก็จะเป็นตัว D นะฮะ ตัว D นี่จะเป็นอันที่คุ้มค่าที่สุดที่คนส่วนใหญ่อะมักจะเลือกทำเยอะที่สุด เพราะว่ามันจะการันตีว่าจะได้แปลนเรือตัวที่อยู่ในรูปแน่นอน และก็ทำให้เราเก็บแปลนเรือลำนั้นได้เร็ว และต่อให้ได้ลำที่ไม่ใช่นะครับ ถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง phase simulation มันสามารถอัพได้ตัน มันก็จะไม่โผล่แปลนตัวนี้อีก ทำให้โอกาสที่มันจะออกไอตัวในรูปที่เป็นตัวที่เราอยากได้นั้นเพิ่มสูงขึ้น ทีนี้ตัว G นะฮะ ตัว G มันจะต้องเสียตังค์ตอนวิจัยเหมือนกับ D แต่ว่าตัว G จะไม่ได้การันตีว่าจะออกมาเป็นแปลนตัวไหน แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาน้อยกว่าตัว C ทำให้มีความคุ้มค่ามากกว่าตัว C ครับ ต่อมาตัว H นะครับ High Risk High Return ยิ่งเสี่ยงสูงก็ยิ่งได้กลับคืนมาสูง ตัวนี้อ่ะตอนที่วิจัยเราจะต้องเสียคิวนะครับ มันคือสิ่งที่คุณแอมบอสทำไปก่อนหน้านี้ ไอตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะได้แปลนเยอะ เพียงแต่ว่าเราต้องจ่ายคิวให้มัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นที่แบบว่ามีคิวน้อยหรือไม่ค่อยได้เล่นครับ ต่อมานะครับ Rigging Analysis มันคือวิจัยที่ทำแล้วได้แปลนอาวุธเยอะและรวดเร็ว เพราะว่ามันใช้เวลาวิจัยที่น้อยมาก แลกกับการที่แบบสแปมมันเรื่อยๆครับ มันก็เลยทำให้เรามี gear research ใช้จำนวนมาก ทีนี้อันนี้คือ Commission นะครับ อันนี้จะเป็นอันที่ผมเลือกทำต่อจาก Rigging Analysis ในกรณีที่แบบผมไม่ได้อยากทำแปลนเรือ เพราะว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือแค่ส่ง Commission ให้ครบตามที่มันกำหนดเท่านั้น ข้อเสียของมันก็คือมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาวิจัยนานครับ อย่าง Rigging Analysis เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะออกอันเฉลี่ยก็คือประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะออกแบบประมาณ 6 ชั่วโมงเนี่ยครับ ทีนี้อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายคือ E ไอตัวเนี้ยเงื่อนไขมันจะค่อนข้างมีหลากหลายครับ แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มเจอ ตัวเนี้ยผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องข้อดีข้อเสียของมันเท่าไหร่ แต่เพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยมีคนทำ ทีนี้เราก็ได้ข้อมูลของการวิจัยทั้ง 8 ประเภทแล้วนะครับ ทีนี้กลับไปที่คำถาม คำถามคือต้องใช้ทรัพยากรน้อยด้วย และให้ได้แปลนเรืออย่างพวกเฟดดิกหรือเอเกีย อันดับแรกที่เราจะทำนะครับ ก็คือตั้งค่าโฟกัสก่อน ก็ไปที่ Lab นะครับ เลือก Research แล้วก็ไปที่โฟกัสที่มันอยู่ด้านล่างขวา ทีนี้มันก็จะมีหน้าต่างโฟกัสมาให้เลือก ต้องเลือกให้ถูกก่อนว่าเราจะทำวิจัยอันไหน 1 2 3 หรือ 4 และปัจจุบัน PR 1-3 จะมีระบบ Catch Up แล้วนะครับ ระบบ Catch Up นี่จะช่วยให้เราได้แปลนง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะออกแปลนตัวที่เรา Catch Up ไว้ตลอดทุกครั้งที่เราวิจัยเสร็จ แต่ว่ามันจะจำกัดจำนวนสูงสุดที่สามารถ Catch Up ได้ เอาละทีนี้หลังที่เราตั้งค่า Catch Up แล้วก็โฟกัสเสร็จแล้ว แล้วก็มานั่งวิจัยแบบปกติกันต่อ อันดับแรกนะครับ ถ้าต้องการประหยัดทรัพยากรเราต้องตัดตัว H ออกไปก่อนเลย เพราะตัว H ค่อนข้างที่จะใช้คิ้วเยอะ ในกรณีที่แบบเราทำต่อเนื่องเป็นเวลานานมาก พอเราตัดตัว H ออกไปเสร็จแล้ว มันก็จะเหลือตัวที่น่าทำก็คือตัว G กับตัว D ครับ ถ้ามี G กับ D โผล่มาให้ทำ D ก่อน เพราะว่า D จะการันตีแปลนด้านหน้า ซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นตัวที่แบบเราอยากได้ เราต้องเลือกก่อนประจำอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ เราอาจจะเลือกเป็นตัว G แทนก็ได้ และทีนี้นะครับ ขั้นสุดท้ายเลยก็คือตัว C ตัว C นี่คือทางเลือกสุดท้ายแล้วในกรณีที่เราไม่มีทั้ง D และ G เพราะว่าคงไม่มีใครไปทำอัน B หรอกครับ เอาละทีนี้ผมก็ตอบคำถามครบทุกข้อแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์อดทนนั่งดูอะไรก็ไม่รู้มาจนถึงตอนนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าชอบใช่ไหมครับ ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกด Subscribe แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook กลุ่มไว้ข้างล่าง ถ้าหากว่าชอบอาทิตย์หน้าอาจจะเป็นวันเสาร์เดี๋ยวผมจะตั้งโพสต์ใหม่ก็ช่วยไปคอมเมนต์คำถามด้วย และเดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำคลิปนั่งอธิบายแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าสมมติว่าไม่ได้เพื่อนๆใน Discord ช่วยกัน เป็นห้อง Discord ของช่องพี่ก๊อฟสุขีมนะครับ บางคนก็มาช่วยครับ บางคนก็มาซ้ำเติม <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาช่วยผมในครั้งนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เอาไว้เจอกันอีกครับ